สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้า จังหวัดใดลูก ร้อยเอ็ด อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว หกแถวจานคู่เดินตามนะคะ หกแถวจานคู่เดินตาม ความกว้างของคานก็คือเมตร สามสิบนะคะ กระปุกข้าวสิบห้ากิโลสองปุกก็สามสิบกิโลนะคะเดี๋ยวนี้ลูกค้ากำลังชมนะคะ มารับเองจากอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มานะคะ มารับเองนะคะ ตอนนี้ของมากำลังลงนะคะ ของมาทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบตัวนะคะกำลังลงนะคะกำลังลงนะคะ เอา ดึงไป เอาดึงไปเลย เอาขึ้นรถลูกค้านะคะ ดึงขึ้นรถลูกค้า เอา ดูนะคะ ตอนนี้หกแถวจานคู่นั่งขับเดินตามนะคะ อ่าของมีเยอะค่ะ สต็อกไว้เป็น สามร้อยตัวนะคะ หกแถวจานคู่ เดินตามนะคะ เดินตามรถไถนาเดินตาม อ่าตัวนี้นะคะ ลูกค้ากำลังชมสินค้านะคะ เพื่อจะนำขึ้นรถ กลับอำเภออาจสามารถจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด กำลังเช็คนะคะกำลังเช็คของนะคะ กดไลค์ให้แน่มักลายกโป้ให้แน่ ยกโป้ให้แน่เออยกโป้ให้แน่โอ้สุดยอดขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถให้ค่ะ อ่าดึงไปเลยอ๋อ ถอยรถไปเลยว่าถอยถอยรถถอยรถขึ้น ถอยรถมา ถอยรถมา ตอนนี้นะคะจานแปดนิ้วนะคะ จานแปดนิ้วค่ะ นี่จานค่ะ สวยงามค่ะสีส้มค่ะ เพิ่งมาใหม่เพิ่งลงจากรถนะคะผลิตเพิ่งเสร็จค่ะ นะคะ เดี๋ยวลูกค้ากำลังถอยรถขึ้นมาค่ะ ถ้าสนใจติดต่อที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะคะ เอารถกำลังถอยขึ้นมาค่ะกำลังถอยขึ้นมานะคะ เอารถแคปมานะคะเอารถแคปมา อ่าพอค่ะพอ เอายกขึ้นรถเลยนะคะ ยกขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นว่าเปิดเขารถเพิ่นเพิ่นจะเปิดเป็นถ้าเปิดว่าเป็น อ้าว นะคะ อ่ากำลังขึ้นรถนะเอารถ อ่าแคปมาใส่นะ เอารถแคปมาใส่ นะขอบคุณมากนะคะที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะขอบคุณลูกค้ามากค่ะ ที่ไว้ใจนะคะสนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะ อ่ากำลังเอาขึ้นนะคะกำลังเอาขึ้น ใส่แคปได้เลยนะคะใส่แคปได้พอดี โอโอเคพอดีเลยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ